โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม Name is N และอยู่กันในเกม Inside นะกลับมาแล้ว นะช่วงนี้ถือว่าขยันหน่อยเพราะว่า ระหว่างตัดคลิปไปก็ มันก็เออเนาะ มันก็เรื่อยๆไงเออแต่ว่าพอเหมือน ตอนเนี้ยคือเพิ่งตื่น <laughs> บอกก่อนนะตอนที่อ่านตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่ง ขอกินน้ำแบบ <laughs> คอแห้ง เป็นเวลาตีสี่ครึ่งซึ่งผมเพิ่งตื่น ตื่นมาแล้วก็ พี่อยู่ดีสะดุ้งตื่นอะแล้วก็เห็น Discord แม่งเขาเด้งกันทักหาผมมันชิบหายเลย <laughs> คือนัดเล่น Dota กัน <laughs> เออไม่เออไปจะลองเล่นไงผมไม่ไม่ถูกกับ MOBA MOBA ก็เออจะลองดูอะไรอย่างงี้ นะก็ ตื่นเนี่ยตีตีตีสี่ตื่นตีสี่อะตอนนี้เป็นตีสี่ครึ่งก็ คือใช้เวลานั่นแหละที่ผ่านมาก็ไปกินข้าวมา แล้วก็ ถึงเวลาอัดคลิป นะระหว่างนี้ขอดินน้ำแป๊บ เกมนี้มาเล่นมือเดียวได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาหลังจาก part ที่แล้วที่เราเปิดทางไปแล้ว ตรงนี้ ได้เอากล่องมันดามมาแล้วมันจะมีสวิตช์อยู่นี่ อืมเราก็ต้องดันเราไปฝั่งนู้นอีกทีนะ มันเล่นมือเดียวได้นะแต่สมาธิมันไม่มี <laughs> โอเค ขอรีบเทแป๊บ โอเค ถ้าอยากรู้ว่าน้ำอะไรนะผมก็ติดต่อมาได้นะฮะ <laughs> ใต้ description <laughs> โอเคไปกันต่อ <laughs> เดินไปข้างหน้าแต่ถอยหลังว่ะ คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่างที่กูคิดปะเนี่ย ขอลองอะไรหน่อย เฮ้ย <laughs> อะไรกันการควบคุมซ้อนการควบคุมนี่มัน เจ๋งเป็นบ้า ว่าแต่ ทำไงวะเนี่ย อ๋อโอเคฟึบเอ้ย บ้า บ้านะ ลืมมันต้องไปปีนอีกฝั่งนี่ว่ะ <laughs> เพราะตัวมันจะได้ไปอยู่ไอ้ตรงที่เรายืนได้พอดีโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้ทำไม่คิดกำลังกำลังเขาเรียกว่า กำลังอึ้ง กับไอ้นี่อยู่อะ <laughs> เนี่ย กำลังอึ้งกับไอ้นี่ระบบนี้อยู่ <laughs> ควบคุมซ้อนกันควบคุมโคตรเท่อะ เออมันต้องตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลไหลไหล เพราะเวลามันถอดปุ๊บมันถอดคู่เลยอะปัญหา อึด โอเค แล้วก็ นี่ แล้วก็ควบคุมใหม่ อ่า ไม่ยาก ไม่ยาก เมื่อกี้แค่ กำลังอึ้ง ดับเบิลควบคุม อะไรอะข้างล่างอะเดี๋ยวๆไว้มุมนี้ก่อนเลย มันดูข้างล่างมันดูไม่ปลอดภัยสุดๆอะ ทำไมมันวิ่งวุ่นกันเลย อ๋อโอเค รู้ละ เราจะต้อง น่าจะต้องลงทางนี้ทางเดียวแล้วล่ะ โอเค งั้นเราก็ต้อง ฮึบ แล้วก็ ตัดการควบคุม สูงไปอ่ะ ว่าโดนประตูไปก่อนเมื่อกี้ โอเคงั้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่นี่ขอบขอบโอเค ต้องระวัง โอเค เมื่อกี้น่าจะโดนขอบไปนั่นไป เออ โอเค ขออนุญาตสำรวจเล็กๆน้อยเผื่อเจอ Secret นะนะ เพราะถ้าผมเป็นคนสร้างก็คือตรงน้ำเนี่ยแม่งน่าว่ายน่า ไม่ใช่น่าว่าย โอ้ยจะขาดอากาศ น่าทำ secret ที่สุดละ โอ้ย เกือบไป โอเค ขออนุญาต ไม่น่ามีว่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ย เออ แล้ว ว่าแต่เราจะขึ้นข้างบนยังไง ไม่น่าได้ด้วย งั้นก็ต้องลงน้ำสินะ กูว่าไม่ใช่ละ โอ้ย เกือบ ไปไงอ่ะ เอ๊ะ ว่าใช่ ใช่ไหม นี่ไง โอเค เพิ่งเห็นว่ามันมีสี โอ้ ก็ยังคงเขาเรียกว่าไกด์ทางให้ผู้เล่นในระดับหนึ่งเนาะเกมเกมอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าอันไหนมันจับต้องได้มันมักจะสีโดดเด่นกว่าปกตินิดนึง แต่เกมนี้ก็ถือว่าทำสีเนียนอยู่ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็เมื่อกี้ก็ไม่รู้อะ มีสายไฟสีเหลืองไหม โอเคไม่มีเนาะ ขวาสายตาดูทั่วเลยไม่มีไม่มีโอเค ไปไปไป ห้องอะไรนะ ต้องกดปุ่มเหรอไม่อยากกดเลยอันตรายเหี้ย คืออะไรอะ โอ้ยจะ อ๋อลดระดับน้ำ แล้วเราต้องขึ้นสินะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง กดอ๋อกดแล้วเพิ่มระดับน้ำโอเค เดี๋ยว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 สูงสูงสูง สูงมาก ขออนุญาตลงไปดูมัน ไม่มีอะไรเนาะ อืม ต้องขึ้นข้างบนเหรอ เพราะฉะนั้น เราไปดูที่ในห้องนี้มีอะไร อ๋อประตูปิด งั้นวิธีที่ผมจะนึกออกก็คือเดี๋ยวนะทางนี้ขึ้นได้ปะ คืออะไร ทางเชื่อมเหรอ ใช่ไหม อ่าจริงด้วย ลดระดับน้ำลง อืม แล้ว ยังไง ผมว่ามีวิธีเดียวอะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้น้ำขึ้นสูงสุดก่อน แล้วพอสูงสุดเราจะดำลงไป กดปุ่มเดิม แล้วก็รีบว่ายนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ น่าจะทันอ่ะ อ่านี่ไง ไม่ยากไม่ยาก เราต้องหาอะไรมาต่อขา เออ นี่ มีสายไฟไหม เช็ค เช็คให้ทั่ว เอาที่เห็นก็ไม่มี ไม่มีนะ ไม่ชัวร์ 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 โอเค โอเค ไม่เห็น ไม่เห็น ว่าแต่เสียงอะไรวะวิ่งวิ่ง เมื่อกี้ โอเค อู้ รถไฟ แสงอะไรอ่ะ แต่ในความคิดผมมันต้องไม่ปลอดภัยแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ เออ โอ้โห ข้างหลังถ้า ถ้ามองไม่ผิดนั่นกองคนใช่ไหมนะ ลงมา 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 <laughs> ลุ้นลุ้น เอ้ย เอ้ย กำลัง โอเค ได้ละ อึด อะ สูงไป แต่สงสัยมันลงได้มากกว่านี้ไหม โอเค สุดแค่นี้ อึด อึด โอ้โห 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 มีอีก อยู่นี่แหละ มันเป็นท่อ เอ้ย โอเค โอ้โห มึงจะซ้อนทับอะไรกันขนาดนั้น ไม้แม่งไม่ปลอดภัยเหี้ยเลยความรู้สึก โดนตีน เดี๋ยว โอเค โคตรยาก โอเคไม่มีอะไรด้านนี้ โอ้เชิด โอเค จับต้องอะไรมากไม่ได้ ฮึด โอ้โหนี่มันเขาเรียกว่าอะไรวะ รถไฟใต้ดิน เก่า เก่ามาก หรือรถไฟมันตกรางลงมาวะ ก็ดูได้สองแง่มุมว่ะ แต่ เออเออกูว่า <laughs> อย่างสองดูดูเป็นไปได้มากกว่าอย่างหนึ่งว่ะ <laughs> แสงอะไร จะบอกว่ามีคน มาวะ ไม่ใช่คนแต่เป็นหมา อย่าบอกคนอีก เชี่ยอะไรวะนะ โอเคทางนี้ทางตัน ตอนนี้กลัวว่าหมาแม่งจะมามากเลย ขอดำดูหน่อยเผื่อมี ซีเคทซ่อนอยู่ ไม่มีโอเค เชี่ยแล้ว ถ้าหมามาขวด ว่าควรโดดลงน้ำ เฮ้ย บัดซบเว้ย ลองดู ถ้าลงน้ำมันไม่ช่วยอะไรเลย โอ้โหหมาว่ายน้ำได้นี่หว่า อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนี่มานี่มานี่ มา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  ดำน้ำ แข่งกับกูไหม อ่าแค่นี้ก็เสร็จกูแล้วไอ้หมาโง่ ไปแล้ว มีแต้มต่อเว้ย เอ้ย ว่ารีบไปเหอะ นั่นไง นั่นไงเป็นฝูงเลย อยาอยาอยา โอเคเฮ้ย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 มันฉลาดไอ้เชี่ยมันฉลาด อ้อมดิอ้อมดิ ไปรอเลยมา ไปแล้วไปแล้วเร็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 วไอ้หนูไอ้หนูเร็ว โอเคงัดแผ่นหนึ่งไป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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย หมาเหี้ยมึงจ้องไว้จ้องผายกูหนาวะ ต้องให้ใกล้กว่านี้ว่ะแล้วค่อยข้ามมา มังกรมังกรมังกร เอ้ย แงะโอเค กูไปได้ยังแต่ หลบก่อน โอ้โหเสียงไอ้ข้างมันก็อึกระทึกจังเลยเฮีย อย่ากดดันกูสิ ไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง กูกูซอกซอกเสียเออ เฮ้ย ไอหมาเหี้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวค่อยไปต่อแล้วกันนะ หรือว่าจะเอาต่อดี มายี่สิบนาทีเลยไหม มาต่อให้นิดนึงแล้วกันเนาะ พยายามกวาดสายตามองแม่งตอนนี้ไม่เห็นสายไฟสีเหลืองแล้ว เฮ้ยทำไมห้องสว่างจัง เชี่ยมีคนไอ้สัตว์ แม่งมีคน โอเครีบไป โด <laughs> เฮ้ยมึงขับเรือดำน้ำเป็นด้วยเหรอ ไม่ใช่เรือดำน้ำก็สวยดำน้ำแล้วกัน <laughs> อย่าพูดเยอะ เรือดำนงเรือดำน้ำเลย ขอไปสำรวจฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน เผื่อมีอะไร ไม่น่ามี โอ้ยแต่ถ้าแสดงว่าลงน้ำนี่เราก็ต้องสำรวจอีกยาวนานแล้วนะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จริงๆอยากจะต่อนะ แต่ว่าถ้าดำน้ำอย่างเงี้ยว่าสำรวจยาวแน่เลย ไฟเล่นแม่ง <laughs> โอเคก็ ไว้แค่นี้ก่อน หลังจากหนีฝูงหมามาเมื่อกี้ แม่ง <laughs> จะแดกกูกันให้ได้เลย เอ้ย เรามาทบทวนกันหน่อยวันนี้เราตายไปกี่รอบนะ เราตายไป หนึ่งรอบจากการที่เราถอด ต้องการจะถอดร่าง ถอดการควบคุม ของหุ่นซ้อนหุ่นในตอนแรก แล้วก็ ล่วง ล่วงตาย แล้วก็ตอนที่โดดน้ำ ตอนที่จะถอด ถอดเพื่อลงน้ำ ตอนระหว่างนั้นไม่น่าจะหัวไปชนขอบ มันเลย แตก <laughs> แล้วก็เมื่อกี้หมาแดกไปทีนึง มางับคอ ก็ ตายสาม <laughs> วันนี้ก็รอไปสามศพซะแหละ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะ แล้วก็ปุ่มกระดิ่ง ให้ด้วย นะ จริงๆท้ายคลิปมันก็มีบอกแล้วนี่ตัวละครกู <laughs> นะ ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะ เผื่อใครไม่ได้ดูอยู่ถึงตอนนู้น แต่ก็ ถ้าดูมาถึงนี่มันก็ดูจบแล้วแหละ <laughs> นะ โอเค ไป แล้วเจอกันใน part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ